สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้มีเรื่องมาแบ่งปัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่วารุตาก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่มันก็เกิด สำหรับคนที่สั่งซื้อของออนไลน์
อะไรที่มันกวนๆหน่อยนะ
ผ่านสวนหมากเม่า อุ้ยยังเต็มอยู่เลย อุ้ยยังเต็มอยู่เลย เดี๋ยววรุตาจะมาเก็บอีก ต้นนี้ยังดกมาก ดกเต็มต้นเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ ส่วนต้นอื่นเริ่มหล่นร่วงไปหมดแล้วค่ะ ต้นนี้ลูกใหญ่ อร่อย ปักปังอยู่นู่นเขียวขจี ยอดอ่อนๆ ใส่รองเท้าบูทมาเลยรู้สึกมั่นใจในการเหยียบย่างค่ะ จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก โอ้โห ดูยอดนี้ อยู่ใกล้ขี้งัว โอ้โห แต่มันงามอย่างนี้ อยู่ใกล้ขี้งัว งามนะเธอ ดูยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห ดูนี่ เต็มล้นล้นล้นเลยค่ะ มารับพัสดุอีกแล้ว น้องคนส่งของค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้มีเรื่องมาแบ่งปัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่วารุตาก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่มันก็เกิด สำหรับคนที่สั่งซื้อของออนไลน์ เวลาเราสั่งซื้อของแล้วเนี่ย เวลาเราดูโฆษณาดูอะไรอย่างเงี้ย ของมันโดนใจเรา เราก็อยากซื้อเราก็กดซื้อ และหลังจากนั้นไม่กี่วันก็จะมีพนักงานเขาก็มาส่งของที่บ้านของเรา และมันจะมีขั้นตอนในเรื่องของการรับที่วรุตาเคยได้ยินนะคะ ว่าช่วงระหว่างแกะกล่องคุณต้องถ่ายวิดีโอเอาไว้เผื่อของไม่ตรงกับปกอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย เผอิญว่าของชิ้นนี้เป็นชิ้นที่วรุตาสั่งซื้อไป และเผอิญตัวเราเองไม่อยู่บ้าน ก็เลยฝากคุณประชุมเอาไว้ว่าช่วยรับของให้ด้วย และฝากน้องคนที่มาส่งด้วยว่าให้มาส่งที่บ้านคุณประชุม สิ่งหนึ่งที่แปลกนั่นก็คือชื่อหน้ากล่อง มันไม่เป็นชื่อของเรา แต่ที่อยู่เป็นที่อยู่ของวรุตา ตอนที่คุณประชุมรับของเธอก็เรียกว่าถ่ายภาพมาให้วรุตาดู เพราะตอนนั้นยังไม่กลับบ้านมา เราก็มองคร่าวๆคิดว่าใช่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ราคา 269 บาทก็เป็นราคาที่เราสั่งซื้อไป แต่พอกลับมาถึงบ้านไปดู คือวรุตาสั่งซื้อที่กรองน้ำไป แต่สิ่งที่ได้มานั่นก็คือที่ฉีดน้ำแบบนี้ คือที่ฉีดน้ำนั่นก็คือแบบใส่กับสายยางแล้วไว้ฉีดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันคนละเรื่องกัน เรื่องนี้มันก็เลยไม่จบ ไม่จบตรงที่ว่ามี call center โทรมาหาวารุตาว่า คุณได้รับของแล้วหรือยัง บอกว่าได้แล้ว แต่ของไม่ตรงปก ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่ จัดการให้ใหม่ อีก3วันถัดมาของก็มาอีกค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ข้างใน แต่ราคา 269 บาท ซึ่งเป็นราคาที่วรุตาสั่งซื้อไป น้องคนที่ส่งของบอกว่าพี่ของมา พี่บอกว่าน่าจะเป็นชิ้นเดียวกับที่พี่เคยสั่งซื้อไป แต่พี่คราวนี้พี่ขอไม่รับนะ เนื่องด้วยว่าพี่ได้รับของมาไม่ตรงปก และเผอิญว่าเราคืนไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าพี่เอาตัวนี้อีกมันก็ทำให้พี่เสียเงินเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นพี่เดี๋ยวผมตีกลับ วิธีการตีกลับนั่นก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวผมโทรมาหาพี่สัก3 4 5 6 วินะ แล้วพี่ก็รับสาย พอรับสายปุ๊บพี่ก็ปล่อยมันวิ่งไปประมาณสัก10 กว่าวินะ แล้วพี่ถึงค่อยวางสาย ผมจะได้ถือว่าเป็นสาเหตุว่าเอามาส่งแล้วไม่มีคนรับ ผมก็จะได้ทำเรื่องตีกลับ แล้วเรื่องมันก็ผ่านไปประมาณอีก3วัน น้องก็โทรมาอีก พี่โทรมาอีก โทรมาแบบประเภทว่าไม่ให้เรารับสาย กริ๊งกริ๊ง2ครั้ง แล้วก็มันเหมือนกับ พอโทรไปก็ไม่มีคนรับ หลังจากนั้นก็มีน้องอีกคนโทรบอกว่าพี่ของที่ตีกลับไปมันยังส่งไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย บอกเอาแล้วจะให้พี่ทำยังไง เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็เงียบหายไป หลังจากนั้นประมาณอีก3วันมันทิ้งช่วงกันเป็นแบบนี้เลย ก็มีพัสดุมาส่งให้วารุตาอีก ราคา 269 บาทอีกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย วารุตาก็เลยบอกน้องคนส่งของ คือบ้านของวารุตาจะมีน้องคนมาส่งของประมาณ2เจ้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เจ้าเดียวกัน วารุตาก็เลยบอกน้องเขาว่ามันน่าจะเป็นแบบเคสก่อนหน้านี้นะ พี่ไม่ขอรับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีเรื่องราวแบบนี้ก็โทรมาอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบอกว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะพี่ เขาบอกว่าพี่ดูตรงออเดอร์ตรงนี้เลย ถ้าเป็นออเดอร์ขึ้นด้วยเลข8หมายความว่าเป็นมิจฉาชีพว่าประมาณนั้น มันก็เลยการว่า น้องเขาก็เลยต้องตีกลับไปอีกรอบหนึ่ง แต่คราวนี้มันไม่ได้จบอยู่เพียงแค่นั้น กลายเป็นว่า หลังจากนั้นวารุตาก็ได้สั่งของอีก พอเราเริ่มสั่งของคราวนี้คนส่งของไม่อยากมาส่งให้กับเราแล้ว เหมือนกับว่าเราอ่ะมีปัญหาอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยทำวิธีการแบบที่เขาบอกกับวารุตามานั่นก็คือกริ๊งกริ๊งแล้วก็วางสายกริ๊งกริ๊งแล้วก็วางสายคือเหมือนกับว่าถึงเราจะอยู่ใกล้กับมือถือคือเราก็ไม่ทันที่จะไปกดอะไรอย่างเงี้ยถึงกดโทรกลับไปเขาก็ไม่รับสายอะไรอย่างเงี้ยและหลังจากนั้นเราก็จะได้มีข้อความเข้ามาว่าพัสดุของคุณถูกตีกลับ ครั้งแรกที่วรุตาสั่งซื้อไปเป็นตัวดัดหลังอะไรอย่างเงี้ยดัดหลังแม่เหล็ก ผ่านมาเกือบเดือนแล้วยังไม่ถึง แล้วก็หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีข้อความมาว่าพัสดุถูกตีกลับ พอมาชิ้นที่สองสั่งจาก Shopee คราวนี้ ประมาณ1อาทิตย์ถัดมาก็ยังไม่ได้ของ คนส่งของบอกว่า วันนี้ไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเข้ามาวันใหม่ พอมาอีกประมาณ2วันถัดมาอุ้ยเลยมาแล้ว เดี๋ยวค่อยวันพรุ่งนี้นะคะพี่ หลังจากนั้นก็รอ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  แฟนรอแล้วรออีกเพราะของชิ้นล่าสุดจะเป็นของแฟนเขาจะเอาไปซ่อมประตูในห้องน้ำมันก็เลยกลายเป็นว่า คนส่งก็ไม่กล้าส่ง กลัวส่งแล้วจะมีปัญหาไอ้คนสั่งไปก็รอแล้วรออีก จนสุดท้ายเลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร การที่เราสั่งซื้อแล้วของไม่ตรงปกเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะไม่รับสินค้า แล้วในส่วนของพนักงานที่เขาส่งของเขามีหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกันว่าเขาจะต้องตีกลับในกรณีที่สินค้านั้นมันไม่ตรงปก คือทุกคนต่างก็มีหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องกระทำ แล้วครั้งแรกที่วรุตาซื้อไปเป็นที่กรองน้ำแล้วที่ได้มาคือที่ฉีดน้ำซึ่งมันก็คนละเรื่องกัน แล้วช่วงระหว่างกลางคนที่สั่งซื้อกับคนขายของและคนส่งมันคือสามต่อ แต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คือมิจฉาชีพ ฉะนั้นวรุตาก็อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะว่า ก่อนที่เราจะรับของดูชื่อดูที่อยู่ของเราให้เรียบร้อยหน้าปกหน้ากล่องดูให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก่อนที่จะโอนเงินหรือว่าก่อนที่จะจ่ายตังค์หรือก่อนที่จะบอกว่าของเรียบร้อยให้แกะดูข้างในก่อนว่าตรงปกอย่างที่เราสั่งซื้อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงประเด็นโอเค ทุกอย่างไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดไม่ตรงนั่นก็คือแน่นอนเราต้องขอตีกลับ การส่งของวรุตาคิดว่าเขาน่าจะนับเป็นชิ้นเนาะ คือไม่เข้าใจตรงนี้ เวลาเขาตีไปตีมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้รายได้ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องแบบเข้าใจเขาด้วยอะไรเงี้ย แต่ในส่วนหนึ่งคือเขาต้องเข้าใจเราด้วยว่าเราเป็นลูกค้าแล้วของที่เราสั่งไปมันไม่ตรงกับของที่เราต้องการ เราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธด้วยเช่นเดียวกัน ใครมีประสบการณ์แบบนี้หรือว่าแตกต่างที่เกี่ยวข้องกับการสั่งของออนไลน์แบบนี้ช่วยแบ่งปันให้กับวารุตาด้วยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยให้กำลังใจเราด้วยดีเสมอมาเดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย